โครงการ Aomsin Yuwaphat รักถิ่น ปี 2563 เสนอ หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ท่องเที่ยวบ้านปลายบาง
ล่องเรือไหว้พระ สักการะศาลเจ้า ชมบ้านเก่าริมคลอง ลิ้มลองอาหารพื้นบ้าน สืบสานการท่องเที่ยว สี่ตำบลคนริมคลอง
ผมสันติรัตนศรีพรหมครับผู้นำชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีชุมชนท่องเที่ยวบ้านปลายบางเป็นชุมชนที่เกี่ยวกับวิถีสายน้ำนะครับก็เปิดโครงการหรือว่าชุมชนเราเนี่ยมานานแล้วนะครับ
ที่มาและความสำคัญ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยเกิดการชะลอตัว ซึ่งส่งผลให้หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ท่องเที่ยวบ้านปลายบาง ไม่สามารถจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวได้ จึงทำให้ชุมชนขาดรายได้ คณะผู้จัดทำจึงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ท่องเที่ยวบ้านปลายบาง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต้นแบบด้าน Digital Agritourism แนวทางในการแก้ไขปัญหา 1. เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย 2. นำเทคโนโลยี Virtual Reality เข้ามาใช้ในการส่งเสริมการตลาด 3. มีการสอนทำบัญชีให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลและออนไลน์ 4. นำ QR Code มาใช้ในการทำแบบประเมิน และเราได้มีการพัฒนาความยั่งยืนของชุมชนในการจัดทำคู่มือพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว คู่มือการทำการตลาดออนไลน์ คู่มือการใช้เทคโนโลยี Virtual Reality และคู่มือการทำบัญชีออนไลน์
เราได้รับประโยชน์จากกระบวนการต่างๆก็คือข้อที่1ในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้เราสามารถพลิกฟื้นขึ้นมานะครับจากที่ไม่มีรายได้เลยเป็น 0% ในช่วงเวลาเกือบ6เดือนปัจจุบันนี้เรามีสามารถรายได้มากกว่า6เดือนที่แล้วของปี 2562 อีกนะครับข้อที่2เราสามารถที่จะลดรายจ่ายจากกระบวนการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เช่นการทำแบบประเมินโดยใช้ QR code ข้อที่3เราสามารถที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรนะครับบูรณาการร่วมกับเอกชนภาครัฐทำให้เราสามารถที่จะมีการเติบโตอย่างยั่งยืนได้นะครับข้อที่4เราใช้ digital marketing ในการเชื่อมโยงเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนนะครับทั้งในใกล้เคียงและพื้นที่ระหว่างจังหวัดต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินโครงการ Aomsin Yuwaphat รักถิ่นที่ได้เชิญสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์โดยเฉพาะคณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรได้เข้ามาช่วยเหลือบ่มเพาะในกระบวนการต่างๆทำให้ท่องเที่ยวบ้านปลายบางนั้นได้เติบโตและมีความยั่งยืนต่อไปขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โครงการ Aomsin Yuwaphat รักถิ่น
อย่าลืมมาเที่ยวที่ปลายบางกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ